สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจาก ต้นบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ก็จะเป็นไข่ที่ผมบอกว่าได้ทำการแยกหน่อ จากต้นแม่ออกนะครับ ก็จะมีไข่จำนวนหนึ่งนะครับมันมันหลุดออกมา ทางสวนเลย นำมาทำการ ชำน้ำนะครับโดยใช้ การใส่หินภูเขาไฟเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะรอดูนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ นะครับ ว่าอีกกี่วันเขาจะเริ่ม แตกยอดนะครับรวมทั้งแทงใบใหม่ สำหรับไข่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะพบว่า มันเริ่มปลายเขาเริ่ม เริ่มโผล่ออกมาแล้วนะครับเริ่ม เริ่มแยกออกมาเป็นกาบใบแล้วนะครับ ผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับไข่ชุดนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับจะถ่ายให้เพื่อนๆชมถ้า มันเริ่มแตกใบหรือว่าเริ่มเริ่มแตกรากนะครับผมอาจจะนำไป ทำการลงปลูกนะครับหรือว่าชำ ในวัสดุปลูกอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้เป็น เป็นการชำน้ำก่อน ก็รอลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้ด่างเหลือง สักกี่ต้นนะครับรวมทั้งจะรอด ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ก็มีจำนวนทั้งหมดห้าฟองนะครับมีไข่ทั้งหมดห้าฟอง ถ้ามันรอดก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่ามันจะได้ด่างเหลืองไหมนะครับ